สวัสดีครับลุงป่องมงคลโคราช วันนี้ วันจันทร์ที่เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญเข้าพรรษา ที่วัดบ้านยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา จริงๆแล้วเข้าพรรษาก็จะเข้ากันวันที่สิบ สิบเอ็ดมีแห่เทียน นะครับที่ ลานยะโม นะครับของเทศบาลนครนครราชสีมาเป็นคนจัดนะครับ เราก็ เลยต้องมาทำบุญเข้าพรรษา นะครับ ก่อนวัน เพราะเราก็จะติดธุระของเรานะครับในวันเข้าพรรษา นะครับไปถ่ายทอดการแห่เทียนของเมืองนครราชสีมาด้วย แล้วก็ มีโอกาสมาทำบุญตรงนี้ก็จะเป็นการจริงๆแล้วนัดแนะกันคุยกันนะครับเป็น เรื่องเป็นราวกันขึ้นมาได้เนี่ย ด้วยการมีจิตใจ นะครับได้ตรงกัน หลากหลายท่านนะครับที่มาด้วย โดยเฉพาะทีมงานของเดอะมอลล์นครราชสีมาขอกราบขอบคุณทุกงานนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญร่วมกันนะครับ บริจาคปัจจัยกันคนละ ตามตามศรัทธาของตัวเองแล้วกันนะครับเราไม่มีการบังคับใครไม่มีอะไรใครนะครับเราจะทำด้วย คุยกันแล้วมา จริงๆแล้วท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับที่วัดยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย ได้เรียนมาว่าอยากได้เสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่กันแล้ว มันไม่ใช่เป็นเสื้อผ้ามือสองจากไปซื้อมาจากโรงเกลือหรืออะไรนะ นะครับเป็นเสื้อผ้าของทุกคนนี่แหละที่ว่า มันเกินความจำเป็นแล้ว ประเด็นแรกและประเด็นที่สองคือมันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ ใส่ไม่ได้แล้วไม่ใช่เสื้อผ้าชำรุดหรือเสื้อผ้าขาดหรืออะไรหรอก คนเราเมื่อมันเติบโตขึ้นเอวมันก็ใหญ่ขึ้นรูปร่างมันก็ เพิ่มขึ้นมันก็ใส่ไม่ได้นะครับตรงนี้เราก็เลย อ่า เก็บ มาบริจาค ให้เป็นโรงทานของวันเข้าพรรษาของวัดบ้านยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จะมีเทียนพรรษามาด้วย นะครับมอบให้ด้วยถือว่ามอบถวายเทียนเข้าพรรษาเทียนพรรษาด้วยแล้วก็มีค้อง ค้อง วัดจะส่วนมากจะมีค้องไว้ไว้ตีนะครับตีเพื่อเรียกมวลชนเรียกลูกศิษย์ลูกหา มางานนั้นงานนี้มันต้องใช้เขาจะขึ้นไปตีระฆังเหมือนเดิมก็คงจะลำบากแล้วล่ะไม่ได้มีหอระฆังกันนะส่วนมากวัด นะครับจะใช้ค้องตีง่ายๆเหมือนร้านอาหารทั่วไปจะเอากะลากะลอมาเคาะ อะไรประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเมื่อมาแล้วเราก็เลยจัดอาหารหวานคาวผลไม้มาจาก ในนครราชสีมาเลยนะครับจากตลาดดังตลาดเทิดไทย บ้าง ไก่ อบไก่อะไรก็เอามาจาก ในเมืองทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราก็เอาดูร้านที่มันอร่อยและก็ดังพอสมควรนะครับมาร่วมทำบุญครั้งนี้ ติดตามเรามาครับกับลุงป่องมงคลโคราชครับ ลุงป่องมงคลโคราชอยู่ที่วัดยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาครับ พา เอฟ ซี มาทำบุญเข้าพรรษานะครับ เลี้ยงเพลพระด้วยครับวันนี้เลี้ยงเพลพระด้วยจัดมาเองจากโคราชครับอาหารหวานคาวผลไม้ นะครับ มาจากทีมงาน เอฟ ซี ห้างดังนะครับในโคราช ทำบุญเข้าพรรษาครับ ประเด็นสำคัญสำคัญก็คือ มอบเทียนพรรษา และก็โรงทานเสื้อผ้าไม่ใช่เสื้อผ้ามือสองนะครับเสื้อผ้าของส่วนตัวนี่แหละ นะครับที่ไม่มีความจำเป็นใช้เนื่องจากว่าคับบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลย รวบรวมกันมานะครับ เราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามือสองจาก ที่ จำหน่ายเสื้อผ้ามือสองนะครับเป็นเสื้อผ้าที่ใส่กันเองนี่แหละนะครับ เนื่องจากร่างกายบางคนก็เปลี่ยนแปลงไปใส่ไม่ได้ นะครับก็จะมาทำทาน เป็นเสื้อผ้านะครับให้กับ ญาติโยมนะครับ ที่วัดยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาครับ เขาเรียกว่า ได้ประสานกับท่านเจ้าอาวาสวัดแล้วว่า อยากได้เสื้อผ้านะครับที่เราไม่ได้ใช้กันแล้วอ่ะเราไม่ได้ซื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองนะก็เน้นตรงนี้นะเราไม่ได้ซื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองมานะครับ เป็นเสื้อผ้าที่พวกเราเนี่ยใส่กันเอง แล้วก็ มันใส่ไม่ได้แล้วเกิดอ้วนบ้างอะไรบ้าง ก็เลยต้องเปลี่ยน เก็บไว้นะครับ มาทำโรงทานเสื้อผ้า ให้กับชาวบ้านยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย ในงานเข้าพรรษานะครับ ประชาสัมพันธ์ในเทศบาลนครนครราชสีมาสักงานหนึ่งนะครับ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด มิถุนายนหกแปดนี่แหละครับเจอกันที่ลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรานารีนะครับ แห่เทียนเข้าพรรษาปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากนะครับมโหฬาร วันนี้ก็จะมี ขาประจำของ เอาถือไว้ถือไว้ถือไว้ ขาประจำของ เอาอยากดังมวนมวน
เนี่ยดังมันดังม่วนอ่ะ จ้าดังม่วนดังกังวานดีด้วย
ขาประจำคุณนายกัลยาประดิษฐ์ค่ายไม่ใหญ่เติม สาเล่า ชอบถวายของเราก็เลยเอาของมาอีกครับ หัวของใหญ่ไม่ดังของเล็กมาอีก ครบชุดเลยครับ อยากดังเหมือนของไง นี่ครับเทียนพรรษาที่จะมอบให้ทางวัดนะครับ เอฟ ซี จากห้างดังนะครับในจังหวัดนครราชสีมานะครับเรามาทำบุญร่วมกัน เสื้อผ้าที่ทำมาผมเรียนซ้ำนะครับว่าไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าที่ซื้อมาจากมือสองนะครับ เป็นเสื้อผ้าพวกเรากันเองทั้งหมด ที่เหลือใช้เกินความจำเป็น รวบรวมกันมาเพื่อ มาเป็นโรงทานเสื้อผ้าให้กับพี่น้องชาวยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยนครราชสีมาครับ ใครใส่ได้ก็คัดไปนะครับ ของผมไม่ได้คัดมาเพราะว่า มันจะมีชุดราชการชุดอะไรตรงนี้จะไม่มีไง เดี๋ยวเลี้ยงเพลพระด้วยนะครับทำอาหารมาจากโคราชนะครับ ทำอาหารมาจากโคราชทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ทีมงานมาจากโคราชครับจากห้างดังในโคราชนะครับ
อันนี้ใส่จานอะไร
เอฟ ซี นัดแนะกันมานะครับทำบุญกัน
มี
อาหารนี้
ปลาร้าบอง
มาจากโคราชนะครับมีแจ่วบองด้วยนะครับ
ถ้วยใส่ผัก
หาให้เจอเขาบอกไว้หรือยังมีแจ่วบองด้วยมีผักต้ม
ถ้วยเล็กอีกสักห้าใบ
ผลไม้ ก็มาจากโคราชทั้งหมดเลยนะครับวันนี้จัดเพลด้วยครบวงจรเลยครับ จัดเพลด้วยเป็นเจ้าภาพเพลด้วยนะครับ จัดครบสูตรเลยครับเป็นเจ้าภาพเพลด้วยอาหารทำมาจากโคราชทั้งหมดนะครับยืนยันนะครับ แล้วก็ถวายเทียนเข้าพรรษาครบชุด ของเล็กอีกหนึ่งลูกนะครับ ตระกูลนี้ชอบถวายของนะครับ กลัวจะไม่ดังถวายแต่ของนะครับเราไม่ว่ากัน แล้วก็เสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย เสื้อผ้านี่ผมเน้นบอกได้เลยว่าซื้อมาจากห้างดังนั้นเนี่ยที่คนใส่คนในเมืองก็ใส่แบรนด์ดีๆกันนะครับ ไม่ใช่เสื้อผ้าหมอสองโรงเกลือนะครับผมเน้นตรงนี้นะครับ อาจจะมีชุดกำนันของผมด้วย ชุดสีกากีที่เขาใส่กันน่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะ แต่เอวใส่ได้หรือเปล่า <laughs>
ใส่เลยอันนี้ก็เป็นเป็นห้าที่เหมือนกัน ห้าจาน
ห้าที่ห้าสำรับนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวบรรยายให้ทราบเบื้องต้นก่อนนะครับเพนจากโคราชนะครับ เอฟ ซี จากห้างดังในโคราชนะครับ หัวหมูต้ม จิ้มแจ่ว ไก่ย่างดังไก่อบดังนะครับจากโคราช อันนี้แจ่วอะไร
น้ำพริกปลาทูค่ะน้ำพริกปลาทูค่ะ
แจ่วปลาทูนะครับ ไม่มีปลาร้าใช่ไหม
มี ไม่มีปลาร้าก็
ไม่ใช่เขาใส่มาหรือเปล่าท่านอย่าตอบแทนคนทำอ่ะ แจ่วแจ่วใส่ปลาร้าไหมไม่ใส่ แจ่วปลาทู
เดี๋ยวปลาทูมีปลาร้านิดหน่อย
อ่าโอเค คนทำไงคนทำไงเราจะไปตอบแทนเขา แล้วนี่แกงผักหวานนะครับนี่แกงผักหวาน
ข้าวเหนียวน้ำพริกปลาทูเกลียดยัง
มีวุ้นเส้นใส่มีเขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดอะไร
แกงน้ำพริกปลาทูยัง
เส้นใส่ ใส่ปลาป่น
มา
ใส่ปลาใส่ปลา นะครับ
น้อยใส่เลยค่ะ นี่ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวใส่ตรงไหนล่ะ
จะใส่จานก็ได้
ก็ใส่ใส่ถ้วยเล็กๆใส่ก็ได้ท่านกินไม่เยอะหรอกคนหนึ่ง ไอ้ นี่นะใส่ถ้วยเล็กๆก็ได้ใส่จานแบบเดียวกันนั่นแหละใส่จานแบบเดียวกัน ไอ้นี้ผัดสตอนะครับมาจากใต้
ตัวเองข้าวเหนียว
ใช่ไหม ผัดสตอหมูสับอ้าวจำได้แล้ว อันนี้แจ่วบองใช่ไหม แจ่วบองผักต้มนะครับนั่นแหละใส่จานไปแบบนั้นก็ได้ ห้าที่อ่ะ
พี่ใหญ่ไปไหม ปลาร้าบองใหญ่ไปไหม
ภาษาอีสานจะเรียกแจ่วทั้งหมดแต่น้ำพริกเขาจะไม่เรียก ผมภาคถูกแล้ว ที่นี่ดินแดนลาวนะหาหมอลำดังนะ เห็นไหมผมจะไม่พูดคำว่าน้ำพริกปลาทูผมพูดแจ่ว
อ้าวผสมกัน
ไอ้นี่ก็แจ่วนะ ใช่ไหมผมพูดถูกไหม แจ่วไว้จิ้มหมูอ่ะ ภาคอีสานเนี่ยน้ำพริกเขาจะเรียกแจ่วหมดเลยผมก็แจ่วตามเขาไป ไอ้ส่วนหมอลำก็แยกคณะไป
นางขนมให้แฟนผู้จัดการด้วยนู่นน่ะ
เออขนม ไหนตรงไหน ไหน ไหน
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ๋ออันนั้นเขาจัดแล้วไม่เป็นไรเขารู้แล้วจัดห้าที่แล้วขนมอ่ะ ขนมไอ้นั่นใช่ไหมที่มันมาเกี่ยวกับก๊อบแก๊บ ไอ้ขนมปี๊บอ่ะใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ห้างดังโคราชนะครับร่วมมือร่วมใจกันมาในครั้งนี้ ทำบุญเข้าพรรษานะครับเรียกว่าทำบุญเข้าพรรษานะครับ เลี้ยงเพลนะครับทำอาหารมาจากโคราชทั้งหมดนะครับ มาจากโคราชทั้งหมดอาหารนะครับ แล้วจัดครบชุดครบเซตทั้งหมดนะครับถูกต้องนะครับมีการถวายเทียนเข้าพรรษา อยากดัง ถวายของด้วย แล้วเสื้อผ้าที่เกินความจำเป็นที่พวกเราไม่ได้ใช้แล้ว เอามาสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ใครใส่ได้ใส่สวยแน่นอนเป็นของห้างทั้งหมดนะครับพวกนี้เขาจะไม่ใส่ของตลาดนัดนะครับ โดยเฉพาะผมตัดชุดสีกากีกันพันสองสองพันกว่าแล้วอะไรประมาณอย่างนั้น มาทำบุญด้วยกันครับมาทำบุญด้วยกัน มีโอกาสมาทำบุญเราทำครบวงจรทุกอย่าง แต่แต่เรายังไม่มีตังค์ให้ถูกหวยเยอะ เรายังไม่มีตังค์หามหรสพให้สามแสนห้านะครับ
ใคร อยากได้น้ำก็นะครับขอได้นะครับตรงนี้ นะครับขอบคุณครับ
นะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาวันนี้นะครับซึ่งนะครับเป็นการนำโดยนะครับของพี่เติมสาเหล่านะครับและลูกหลานและคุณนะครับสุภกรมิตรใหม่นะครับผู้จัดการส่วนวอเตอร์ชันไดเอนะครับเดอะมอลล์โคราชนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ ท่านนะครับ ได้มีจิตอันเป็นกุศลนะครับที่ ได้ ถวายเทียนนะครับและสิ่งของ บริวารทุกๆอย่างนะครับที่จำเป็นนะครับแก่พระคุณเจ้านะครับที่จะจำพรรษานะครับในไตรมาสนะครับของอาวาสวัดยางกระทุงนะครับซึ่งวันที่สิบนี้ก็จะเป็นวันนะครับ ใส่บาตรทำบุญนะครับวันเข้าพรรษานะครับจึงขอ บอกกล่าวพี่น้องนะครับและก็ขอขอบคุณนะครับที่พี่น้องนะทุกๆท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาณวันนี้นะครับ ครับซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้านะครับก็ได้นั่งอาสนะอันเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอ เรียนเชิญนะครับคุณสุภกรนะครับมิตรใหม่นะครับเป็นประธานนะครับจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา ขอเรียนเชิญครับ ครับซึ่งขณะนี้ทางคณะเจ้าภาพ ภัตตาทานนะครับได้จุดธูปเทียนที่ตั้งบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอเชิญทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระรับศีลพร้อมกันครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
โยม ตั้งใจรับศีลนะโยมนะโอ้อุตส่าห์เดินทางมา ถวายทานแล้วก็ตั้ ใจรับศีลเพื่อที่ทานของโยมจะได้อานิสงส์ยิ่งขึ้นไปนะโยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ อทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม
ครับ พร้อมใจกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยะชีพันเต สังโฆปฏิชา
เอาเอาช้า ช้าโยมจะได้ว่าตาม โยมโยมว่าตามเอาใหม่เอาใหม่โยมยักเคพันเตสังโฆชานาตุ
พันเต
เนี่ยเงียบ
ยัคเค
แล้วก็หยุดให้โยมเออ
พันเต สังโฆ
โยมท่องตามด้วยครับโยม
ปฏิชานาตุ
ท่องตามด้วย
มะยังพันเต เอตัง
จะได้บุญทั่วๆกันครับ
ปฏิปะยุตัง สะปะริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนะทายะ อิมัสสมิง อุโปสถากาเล นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนะทายะ ปฏิ ปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย เทียนคู่นี้ เพื่อกับของบริวาร ไว้ณพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สุขินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขจาวหัง นิพพานัง โหตุ
โยม โยมสาธุพร้อมๆกันทั้งสามครั้งนะเออตีฆ้องแล้วสาธุพร้อมกันทั้งสามครั้ง
มาพ่อใหญ่เสามาเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุพร้อมกันแล้วนะครับยกไปประเคนพระคุณเจ้านะครับยกไปประเคนคุณเจ้าได้เลยนะครับ
พ่อใหญ่เสาชอบคล้องชอบคล้อง โอ้รวยจักทีที่จะหาหมอลำฟรีสิบปีมา สาธุเอางวดนี้เลยไม่ต้องรอนาน เถอะจะเหมาเอง วัดไม่ต้องเปลืองงบ มีคนออกให้แล้ว เหมือนวัดบ้านปูนจอหอเขามีสปอนเซอร์ออกค่าหมอลำไม่ต้องจ่ายแล้วห้ามเก็บตังค์ เออทำไมใครใหญ่กว่าใครนายกสั่งไม่ได้เราสั่งได้
อาโยม
เอาคนออกตังค์
โยมโยมมามาลุกมาใช้หน่อยผู้ชาย
ผู้ชายยก
โยมเอาในขาตั้งไปตั้งหน้าพระประธานเลย
ยก เออตั้งเลย ตั้งเลยขาตั้งที่ป้อมหาขาตั้งให้หน่อย
เออขาตั้งมาตั้งหน้าพระประธานนู่น
หาขาตั้งพระ
ขาตั้งเขาเนี่ยขาตั้งไม้เนี่ย
อ่าเขาเรียกอะไร เทียนพรรษา
ไม่มีก็ตั้งไว้ก่อนเออ
เดี๋ยวมันจะมีขาตั้งมันนะ
ตั้งหน้าพระประธานนู่นน่ะโยมโยมนี้อนุอนุ
นี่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 มันจะมีขาตั้งมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งนี้
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังตั้งก่อน
เอาตั้งเอาตั้งพื้นก่อนครับ
ตั้งนี่ตั้งนี่เดี๋ยวมันจะล่มอีก
อ๋อมีขาตั้งไหม
อ่าเดี๋ยวมันจะล่มอ่าเอาไว้ก่อนนะ
เออตั้งไปก่อนจะกลัวลม จะได้ลมได้เด้อ เอออ่าอ่าอ่า
สาธุสาธุ
เออโยมวันนี้ถือได้โอกาสดีนะแก่วัดแก่วาของอาตมาก็เป็นมงคลเหมือนกัน เพราะว่า โยมก็ก็ก็ จุดเออเวลาจะสวดมนต์ทำวัดเย็นอะไรเงี้ยโยมเอ้ยทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ได้สวด จุดธูปจุดเทียนทุกวันนะโยมเอ้ยเป็นประจำนะเมื่อเข้าพรรษาแล้วเออก็ถือว่า ได้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามองเห็น ปัญญาเลิศหรือแสงสว่างนี้ได้เอามาถวายไว้จำพรรษานี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน แล้วก็ขอให้ แสงสว่างนี้จงดลบันดาลไปโชติช่วงชัชวาลไปกับโยมนะคิดหวังสิ่งใดทำอะไร ก็ขอให้จงสำเร็จ จงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการนะโยมนะขอให้เป็นไปโดยชอบธรรมเท่านั้นเราทำอะไรในสิ่งที่ดีนะย่อมจะสำเร็จที่ดีทั้งนั้นนะโยมนะก็ขออนุโมทนาบุญที่อุตส่าห์เดินทางกันมาไกลนะวัดอาตมาก็ก็ถือว่าไกลละห่างไกล สายตาญาติโยมเยอะเออห่างจากอำเภอตั้งยี่สิบกิโลนะโยมเอ้ย ก็ได้มีโอกาสโยมอุตส่าห์มาโดยเฉพาะโยมผู้หญิงเนี่ยไม่เคยขาดไม่เคยทิ้งโยมเอ้ยก็มาทำบุญอยู่เรื่อย เออเมื่อเร็วๆนี้ก็ มาถวายพัดลมพัดอะไรให้วัดวาได้ใช้โยมเอ้ยเป็นสมบัติของเป็นวัตถุของ สมบัติ ศาสนาวัตถุของวัดไปโยมใจโยม วัดในเมืองนะโยมเอ้ยเขาล้นซะแล้วก็เหมือนเราไปตักน้ำใส่โอ่งนะโยมเอ้ยใส่โอ่งที่เต็มมันก็ย่อมล้นไปยังไงก็ฉันใดก็ฉันนั้นนะโยมเนอะ